สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมพาลง Mod Channel ในคลิปนี้เราจะมาเล่น mod สุดโหดที่มีชื่อว่า NightmareMod จาก Resident Evil 4 กันครับ mod นี้จะเพิ่มระดับความยากของเกมขึ้นไปอีกขั้น บอกเลยว่าคนที่ชอบความท้าทายเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ แน่นอนนะครับว่าผมขอเลือกระดับยากสุดก่อนเลยแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เอา ก็นึกว่าจะเก่ง โอ้โห เปิดมาก็ไอ้วัวเลย เออ ใส่ดิ ใส่ดิ อุ้ยหลบ หาที่จุก หลบอีกที ไม่โดนหรอก เออ ชิบหายเราตามมา เออ สักที สักที เออ โอ้ยเสียไม่โดน โอ้ โห กว่าจะเก็บหมด ได้มีสองอันโอเค โกโกโก้ ถึงเวลาให้ความดูเดือด เอาละไอ้พวกชาวบ้าน เอาละ เปิดก่อนได้เปรียบดีกว่า เอ้ย มันมาแล้วไอพี่เลื่อย เออ เฮ้ย โหมาอย่างเยอะอู้คูหลบแบบเท่ๆเอาหลบอีกที หลบอีกทีสิอีกหรือหลบอีกที เออ เออ หาที่หลบหาที่หลบ เออล้มลุกคลุกคลาน ไม่ต้องขึ้น เอออยู่ข้างบนนี่ปลอดภัย เออ อัดหน้าเข้าไปดิ เฮ้ย โห มีอะไรจะหมดแล้ว ไอ้ป้า เฮ้ยทางนู้นทางนู้นยัง เอาข้างไอ้เรื่อยมันข้างว่ะ เอาโอ้ เฮ้ยไม่ต้องขึ้น เอา น้อยหนาไปกิน เฮ้ยไม่ขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องมีใครต้องขึ้น เออ โอ้ตายยากจังวะแต่ละตัวเนี่ย มันก็ เอาไปทางนู้นนี่แหละ ไม่ได้ เออ เอาน้อยหนาไปกิน แค่นี้มันไม่ตายหรอก จะขึ้นมาอีกเหรอ โอ้โห เมื่อไหร่ระฆังจะดังวะเนี่ย ยังอีก เอายังจะขึ้นอีกโอ้ อยู่ข้างบนนี้ปลอดภัยดีจริงๆเลย เชี่ย ตกใจมันข้าง อะไรเสื้อบักแล้วเนี่ย เอาไอ้ป้านี่มันขึ้นมาได้ไงวะ ไม่ได้ละ อ่ะยิงรัวๆใส่เลยแล้วกัน เฮ้ยเชี่ย มีดยิงไม่มี สักทีโอ้โหกว่าจะตาย ใจจะขาด เวลามานานกับปกติมากเลย ปกติต้องตีระฆังไปแล้วเนี่ย โอ้โหก็จะตาย โอ้ยา สักทีสักที ดังสักทีระฆัง เกือบตุย โอเคมีประตูวัดหน้า ขอวิ่งก่อนแล้วกัน โห ไม่น่าไว้วางใจ มีระเบิดอยู่ตรงนี้ สมุนไพรเหลือง เฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงเนี่ย บอกว่า โอ้ยเชี่ย โอ้ทำไมมันตายง่ายจังวะ บางตัวเนี่ยมันตายยาก มีอะไรบ้างว่ามีแต่เงินต้องการกระสุน เออ โอ้โห เห็นดูความปีนหน้าต่าง เฮ้ย จะมีอะไรมาไหมเนี่ย เอาวะสูตรช็อตกันมา โอ้ได้มีระเบิดเพิ่มโอเคเลย โอ้ วีหมา ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาเนี่ยวิ่งไวชิบหายเชี่ยเดี๋ยวก็โอ้ยไปจับอีกนี่ โอ้มีดก็เหลือเดียวหมดแล้ว เติมยาไม่ไหว จะตุยเอา เชี่ยหมาอย่างเยอะโอ้โหมันจะแห่กันมากันแต่ไหนกันเลยพวกชาวบ้านเนี่ย โอ้ยิงปืนไอ้หมูมันยิงปืน โอ้ หลบ โอ้โห โอ้ยมาอย่างเยอะ แล้วเสือกไม่ตาย ใส่สุดไม่ตายโอ้ โอ้ไอหมู ลบ เฮ้ยก็จะจ้องจะจับอย่างเดียวเลย โอ้ยไม่ปานี่กูเลยนะ เฮ้ย โอ้โหง้างโอ้หลบทัน โอ้โหนี่ก็ดักรอกันเป็นฝูง วิ่งเลยเอชลี่ เอาขึ้นไปไหน ไหนใครจะขึ้นมา ตรงนี้แหละ จุดยุทธศาสตร์ที่ดี ว้าวขึ้นมาทำไมครับ เอาไอ้ลุง ลุงขึ้นมาทำไม ไม่สะดวก ช็อตกันไปเลย ตามด้วย เอาน้อยหนาเอาไอ้ปลาโอ้โหโอ้เชี่ย เออ ไอ้หมูโอ้โหไม่สถาน หลบก่อนละ โอ้ กว่าจะปีนหน้าต่างแต่ละทีลำบากเหลือเกิน ไหน อยู่ไหนละ ไอ้ เฮ้ย โอ้โห ไม่สะกิดเลย สะกิดเลยสักนิด อ๋อก็จะลงได้ อยากจะขาด นี่ก็ โอ้โห ตันถนน ตันทาง เฮ้ย มา เสียงมา โอ้โห โดนให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ ดูเดือด ไล่กันในพักเลย ยาก็จะหมด เอ้ย จะมาอีก โหยลุง ไอหมูเมื่อไรจะตายเนี่ย โอ้โห เออ เฮ้ย หมูมา หมูมา โอ้ มันปืนมันจะทำงานแล้ว โอ้ แอนิเมชันติด โอ้ ไม่ลง พอลง โอ้โห ก็จะลง โอ้โห ติดบันได เอ้ย ใจหายใจคว่ำ นี่ก็จะลงมาตามมาอีก โอ้ ไอหมายังเหลืออยู่ โห หลบได้วุดวิด มามุมเดิม มุมหากิน เอาละ ขอให้โดนแล้วกัน อ้าว ตายเฉย โอเค เฮ้ย ไอ้ลุง โอ้ย ดีนะฟาดไม่โดน มีดก็ไม่มี โอ้ย ยังจะอยู่อีกเลยตัวนี้ เอ้ย ตายที ตายทีดิ ตายทีดิ จะหมดแม็กแล้วเนี่ย ตายทีดิ ตาย ตายดิ โอ้โห หมดแม็ก เนี่ยถึกไปไหนวะเนี่ย ได้ฟันเฟืองสักที เราจะได้ไปจากที่นี่กันแล้ว หวังว่าคงไม่มีอะไรอีกนะ โอ้ข้ามเลยแล้วกันในพวกสะพานเนี่ย ไม่ไหว ไปไหนสองป้าน่ะสองป้าไปไหน ไอ้ผลระเบิดเมื่อไหร่จุดระเบิดเนี่ย โอ้ ระเบิดระเบิดระเบิด ให้มันโดนพวกเดียวกันดิ ไม่โดน เอา อะไรวะเนี่ยขาติดกับดัก ปลามันแม่นน้อย โอ้ โอ้ย ลัดมาจากไหนวะเนี่ย เราลองหลบระเบิดเท่ๆได้ปะ เออ หลบเนี่ย หลบโชว์ทีดิ มาดิ เต็มเหนียวเต็มแม็กไปเลย เอาเกือบโดน ตามมาช็อตกันไปดิ อันนี้แหละ น้อยหนาเอาติดหัว โอ้โหเดี๋ยว มันบีได้เหรอไอชาวบ้านถือค้อนเองเนี่ย เล็กทีดิ โอ้โห หมดเกลี้ยงแทบไม่เหลืออะไรจะใช้แล้วเนี่ย ยังเหลืออีก เฮ้ยอุ้ยโอ้โหนี่หลบทัน ระเบิด อ้าวโอ้โหวิ่งผ่านระเบิดมาได้ไง โอ้ยโอ้ยไม่ทัน มีดก็ไม่มี หลันทดจริงๆ อ้าว ชิด เอาเชี่ย โอ้โยนแม่นอย่างว่าอยู่ตั้งไกลโอ้โหไอ้ป้านี่ ยิงไม่โดนหรอก เดี๋ยว หัวงอก มาดิมาดิ ทีดิ เฮ้ย โอ้เกือบ มาหลบเก่งเหรอ เป็นไง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเลยไหมล่ะ เอ ไม่โดนว่ะ โอ้ไอสองป้ายยังอยู่ ชิบหายแล้วเบิด รอไอสองป้ายนี้ออกมา โอ้โหงอกหัวอีก โอ้ปาระเบิดมาดิวะ แล้วมันก็ไม่ปาเลยนะ ลงมือเองก็ได้ ไปตายอีกที จะขึ้นมาให้ได้อีก สาดใส่ ยังอีก โอ้โห ช็อตกันกระหน่ำ เอาไปสักที เติมด้วยปืนพก อ่ะฮะ ตาย ไล่ระเบิด ไม่โดนระเบิดสักทีวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย สิ่งล่างกันเหรอ เอาเพื่อนตายค่อยมาจุด เวรจริงๆ เอาโอ้โห ยังอีก จะเอาให้ได้เลยไหม
The place?
มาสองตัว แล้วก็ทุบท่าเดียวกันพร้อม พร้อมใจกันจริงเลย เปิดก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ก็ไม่สนใจเพื่อนเลย เฮ้ย ดีนะมันไม่งอก โอ้ท่าทืบอย่างแมน โกโกโก้ โอเค แล้วก็จบ chapter 1พอดี ยังเหนื่อยอะบอกเลย โอเคครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ